ครับผมสวัสดีครับนะนะวันนี้เรามาพบกับเพจ ANDAMAN FISHING เช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาอยู่นี่เลยนะครับ หมายแม่น้ำปิงนะครับ จังหวัดกำแพงเพชรนะครับจะเราจะมาลองเล่นปลาแดงนะครับ กับคันนี้เลยนะครับ อ่า วาย ทู เค นะครับของค่ายน้าเองเลยนะครับนะเอา weight จริงๆอยู่ที่ประมาณแปดสิบเจ็ด แอล บี นะจะไม่แข็งมากเล่นปลากายปลากระสูบปลาช่อนได้เหมือนกันนะครับนี่เลยนะครับ กับรอกไดว่าตัวนี้เลยนะครับ ตอนนี้ก็คือมาถึงประมาณเจ็ดโมงกว่านะครับ แต่ว่าปลายังไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่นี่เริ่มขึ้นแล้วนะ ปลาเริ่มขึ้นให้เห็นละเดี๋ยวลองดูตัวว่า ลองดูผลงานวันนี้นะครับ ว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับยังไงเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยครับ ฝูงเข้า
ตกปุ๊บแล้วก็หาย
เออใช่ใช่งั้นแหละ
แล้วปอเงียนๆเนาะ
โอ้ยครึ่งโลเลยละโอ้ยโดนโดน
ใหญ่
ใหญ่งัดมาเลยงัดมาเลย
ใหญ่อันนี้ใหญ่เลย
อุ้ยใหญ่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 
ใหญ่เลยเร็วๆเลยเนี่ย
<laughs> มาแล้วนะครับ
ไม่ลุด
ไอ้หลุดด้วยน้ำว่าวน้ำว่าวครับ น้ำว่าวมาแล้วไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้ว
ไม่หลุดครับไม่ถ่ายด้วย
ไม่เล่นแล้วพี่ถ่ายอยู่ ค่อยๆขึ้นมาค่อยๆขึ้นมาใจเย็นใจเย็นไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ยังไม่ได้หมุนเลยเนี่ย
เออเออค่อยๆ
ไม่กอเลยเนี่ย
โอเคโอเค
บอยมันนิ่งอยู่เนี่ย
โอเคโอเค นี่กำลังจะขึ้นมาแล้วครับโอ้โหคันกุ้งเลยว่ะ ค่อยๆงัดมา
จะโดแดง
ขนาดชะโดแดง
จะโดแดง
ชะโดแดงแล้วเนี่ยหือหือ ว้าวว้าว ว้าวว้าวว้าว ว้าว ว้าว ปลา ปลา สุดยอดสุดยอดสุดยอดครับ
เนอร์เลยครับ
ใส่ gripper ใส่ gripper นี่นะครับปลาน้ำ ชะโดแดง
อันจะโดแดง
ว้า มีสองครับตอนสองสามแน่นอนนะครับตัวนี้
เต็มปาก
ไประวังเดินนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เหงื่อเข้าตา
ป้าเท่านี้เลยนะครับผลงาน ผลงานของน้าว่าวเลยนะครับ เอ้าได้ถ่ายยังวะเดี๋ยวแป๊บนะ
หนาวว่าว
ถ่ายป่าวะเออถ่ายอยู่
นี่ครับ
อุ้ยเอาจับคันคู่ด้วย เอ้ยอย่าไปใกล้น้ำสิ <laughs> อ่าคันอะไรนะครับน้าว่าวอุ้ยระวังนะครับสายสามนะครับตัวนี้
ดินโคตรแรง
สามมีแน่นอน
นี่ครับ
อุ้ยคันอะไรคันน้ำเงิน
น้ำเงินครับคันชะโดแดงครับชะโดแดง
โชว์สูงหน่อยโชว์สูงหน่อยโอ้โห
นี่ ไม่กล้ายกสูงมากเดี๋ยวหลุด
<laughs> โอเค
นี่
หนึ่งแต้มโดนเฉยเลย หนึ่งแต้มแบบเนียนๆนะครับ
เย็นรีบ
นี่เราต้องตักก่อนนะครับเพราะว่าเป็นแต้มแรกนะครับ บับ ดีลองทรงนะครับไซส์ประมาณอ่าสองขีดนะครับ เป็นปลาน้ำเงินนะตัวนี้นะ ก็ไซส์สวยเลยนะครับนะยังไงเดี๋ยวฝากติดตามผลงานตัวต่อไปนะครับช่วยช่วยเชียร์นะด้วยนะว่าจะได้กี่ตัววันนี้อ่าตีไปประมาณสิบ สิบ ยี่สิบไม้ละแต้มแรกเพิ่งมา โอเค กดปิดเลยหนึ่งที เฮ้ยเอ้าโดนเฉย <laughs> โดนเฉยครับนะนะ
แล้วโดนใกล้เรือด้วย
โดนใกล้เรือเฉยครับนี่ มาอีกแล้วครับปลาน้ำเงินอีกแล้วโดยน้ำว่าว <laughs> โดนใกล้ไหลแน่นอนนะครับนี่
มาครับมาอีกมาอีก
มาอีกแล้วครับปลาน้ำเงินนะครับผม
มาอีก
มีสายแน่นอนนะครับ บัฟเขาให้ครับบัฟเขาให้ครับ
เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับปลาน้ำเงินนี่มันสวยจริง
เรียบร้อยสวยจริงๆใช้กันนะครับนะนะ
นะครับพร้อมลุ้นกันหรือยัง
พร้อมลุ้นกันหรือยัง
มา
เฮ้ยเอาก่อน
สายทอดอีก
ใส่ทอดมาอีกแล้วครับนะ มาเรื่อยๆนะครับมาเรื่อยๆตัวนี้โอเค อ่า ใหญ่เลย
ว้าวน้ำเงินอีกแล้วน้ำเงินอีกแล้วอุ้ย
ว้าวน้ำเงินอีกแล้วครับ เฮ้ยจะหลุดแล้วว้าวจะหลุดนะจะหลุดแล้วจะหลุดแล้ว
อุ้ย พี่อ่ะพี่ใหญ่หลุดพี่ใหญ่หลุดเดี๋ยวค่อยๆอย่าอย่างนั้นสูง
อุ้ย
สุดยอด
สุดยอดสุดยอดจะบึ้มไม่บึ้ม
บึ้มไหม บึ้มไหม
บึ้มไหมบึ้มอีกแล้วบึ้มอีกแล้วบึ้มอีกแล้ว
บึ้มบึ้ม บึ้มดิงี้
บึ้มอีกแล้วครับ บึ้มอีกแล้วครับ แล้วบึ้มอีกแล้วหลุดพอดีอีกแล้ว
โอ้
หลุดพอดีอีกแล้วครับนะนะ
เอาอีกเกล
อุ้ยเฮ้ยสายสายสวยอยู่เปล่า โอ้โห
โอ้ย
เกินนะครับมันกัดเยอะจริงๆนะครับนะ ผมไม่ได้โม้เลยนะ
เชื่อ เชื่อไหมนะยังไม่สิบโมงเลย
ยังไม่สิบโมงนะครับนะบางทีน่าจะโอ้โหมันจะเอาช็อตเดิมมากันหรือเปล่าวะเนี่ยสองคนเนี้ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะครับไม่ใช่
ช็อตเดิม
ว้าว
มานี่แล้วครับข้างเรือนี่แล้วครับ
โอ้โหวิ่งวิ่งครับวิ่ง อุ้ย วาบวาบวาบลูกดิเกบ ค่อย
ก็ดีตรงๆมา
ๆว้าว yes มาแล้วครับยามบ่ายยามบ่ายนะครับ
น้ำบ่ายมาแล้ว
น้ำบ่ายมาแล้วครับ
เดี๋ยวครับ
มาแล้วครับมาค่อยๆงัดขึ้นมาครับ มาแล้วนะครับปลาแดงครับมีไฟให้หลุดนะ
เรียบร้อย ผม
มันหลุดง่ายเอามาไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ค่อยๆแล้วอ่ะ เอ้า
เอ้าครีมไปได้ไง ดีนะไม่ตกน้ำสุดยอดสุดยอดนะ
เอาอีกแล้วครีม
โหนี่กัดดุมากเลยนะครับนะฤดูล่าปลาแดงของจริงเลยนะครับอันนี้นะปลานี่เป็นปลาน้ำเงินนะครับ นี่เลยนะครับกับคันนี่เลยนะครับ เชอไอ้คัน วาย ทู เค นะครับนะอ้าวสวัสดีครับนี่เลยนะครับเป็นผลงานทริปแม่น้ำปิงของทีมงาน Andaman Fishing นะครับวันนี้ก็เรามาอยู่ที่อ่าอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะครับวันนี้เราจะมา ตกปลาน้ำเงินนะครับหรือว่าปลาเนื้ออ่อนนะครับก็นี้ก็คือผลงานทั้งวันของเรานะครับจะส่วนส่วนมากจะเป็นช่วงเช้านะครับที่กัดดีนะก็เหยื่อที่ใช้ก็เป็นเหยื่อกระดี่นะครับแล้วก็ คันที่ใช้นะครับเป็นคัน Y วาย ทู เค นะครับเวทประมาณแปดยี่สิบห้านะครับ ที ดับเบิลยู นะครับนี่คือผลงานของเราทั้งสามคนนะครับนะเจมส์นะกัดนะครับตาอุ๋ย Andaman Fishing ครับเดี๋ยวยังไงฝากติดตามทริปหน้ากันด้วยนะครับโอเคครับผม